แล้วเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะฝนตกกันเยอะเพราะฉะนั้นบรรดาสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ยก็จะออกมาใช่ไหมคุณผู้ชมคือบางทีสัตว์มันก็ออกมาหาที่หลบฝนเหมือนกันก็มีแต่ถ้ามันหาที่หลบฝนแล้วมันทำเอาคนอย่างเราวงแตกแบบนี้ค่ะ
อืม ใช่
อุ้ย
เฮ้ย คือตอนแรกจะให้มันทำไม ให้มันเข้าไปในขวด
เอ้ย ใช่จะให้มันเข้าไปในขวด
ว้าย
แล้วมันก็ไม่เข้าทีนี้มันวิ่งเลย
<chuckles> มันคงบอกว่าขวดมันเล็กอึดอัด
เออฝามันเล็กเกินไปเอาโหลได้ไหม
<laughs> โหลนั้นมันไปยาดองแล้ว <laughs>
เอาเหรอแต่คือคุณโผล่มาแบบเนี้ย
เออ
ตัวใหญ่กว่า ใหญ่มากแบบเนี้ยตกใจนะเป็นใครก็ขนลุกเหมือนกันนะคะคือปกติเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยหน้าฝนนะแล้วก็เรื่องของตัวเงินตัวทองใช่ไหม
จริง จริง อืม
แต่เนี่ย คุณ
อุ๊ย
มันไม่ใช่แล้ว
ใช่
ใครคายอะไรออกมาไหม
<chuckles> ไม่ใช่
ทายาทอสูรหรือเปล่า
ตะขาบ เออ เจ้าคือทายาทคนต่อไป
คือเรื่องราวนี้ถูกโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะรายหนึ่งเขาโพสต์ไว้บอกแล้วก็ระบุข้อความบอกว่านั่งดื่มกันอยู่ดีๆมีแขกมาฉันกรี๊ดดังมากโชคดีนะที่เจ้าตะขาบเนี่ยมันกัดโดนรองเท้าแต่เจ้าตะขาบมันก็คงตกใจเสียงกรี๊ดฉันเหมือนกัน
เออ เออ เออ
ก็เลยรีบไต่หนีไปเลย
ครับ
ยังไงก็ต้องระวังกันนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆคือบางชนิดมันมีพิษร้ายแรงถึงขั้นว่าเสียชีวิตได้เลยนะ
อืม ครับ
บางคนเนี่ยแพ้ตะขงตะขาบแมงป่องแมงป่องอย่างเงี้ย
จริง
เสียชีวิตนะคุณตายได้เลยนะคะรวมไปถึงคุณที่วางรองเท้าไว้หน้าบ้าน
อืม เหรอ
เนาะเวลาจะใส่รองเท้าอ่ะ
เออ ๆ ๆ
เคาะก่อนไหม
จริง
จริง
เคาะรองเท้าก่อนนะช่วงนี้นะเพราะว่าหน้าฝนน่ะอย่างที่บอกแหละว่าสัตว์มันก็อาจจะเข้ามาหลบฝนแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในรองเท้าเพราะฉะนั้นแล้วรองเท้าใครที่อยู่หน้าบ้านไม่ได้อยู่ในตู้มิดชิดอะไรเงี้ย ก่อนใส่คุณเคาะออกมานะบางทีดีไม่ดีไม่ใช่แค่ตะขาบนะงูก็มีอยู่ในนั้นอ่ะอืม
ค่ะ อ้อ ค่ะ อันตรายนะ พวก ในพวกหน้าฝนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชม